ปาดพี่น้อง อุ้ยโอ้ยตกใจเบิดบง
โอ้ยแมงบ่งขนเอาออกแม่
ปาดพี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง ปาดเกิดเป็นเงาเป็นกัว
โอ้ตั้งกระตากับบ่มีพี่น้อง
โผดโผเด้อพี่น้องครับ
พี่เอาผีก่อนสิเหยียบก่อน เอาทางนี้ก่อน
มันแล้วก็นี่
เดี๋ยวจะเหยียบ เดี๋ยวแนวแสบแล้ว <laughs> เหมือนแสบแสบ โจเห็ดเอียงก็ให้กินเฮ้ย เห็ดไอ้ คนหนึ่งก่อย
ก่อยพี่น้อง ก่อน ปาดม่วงอลามงามตาพี่น้องมึงติ เป็นเงาเป็นเงาอยู่ครับ
พู้นน่ะ โอ้ยอันนั้นต้องกินเลยนี่ ไอเดีย เดี๋ยวว่าได้อม่วง
ม่วงเลยครับม่วงเลยครับ
โอ้ยมันซ่อนแท้ล่ะ ไม่
ปา
มันซ่อนบ่
ดแบบนี้พุ่นน่ะ
เบิ่ง
อู้คมอยู่ค่าครับไปคมอยู่ค่า
พู้นน่ะเพิ่นใหญ่หลาย แตก
ไงแต่ก็ยังม่วงเออเลยอยู่
ยังบ่ทันได้บานจ้อย โอ้ย อุ้ย
ออกบลายแต่ว่าออกเป็นจุ่มครับ ออกเป็นเงาเป็นเงาอยู่
พู้นน่ะ
แตกออก พญีพญาออกครับ
โอ้กระตาความจ้อย อยู่เนินเนาะ นี่เอาบ่หน่อยบ่ เอาไอ้ ดอกนี้ไหม
งามงามครับ หนึ่งดอกครับ
ดอกม่วง
ม่วงเลยครับผม
ปาด ออกหลายเนาะ
ออกมองเก้ามองเดิมเพิ่มเติมคือดอกใหญ่ครับผม นะโอ้ยเอาไหมเก็บมาตรงนี้ เกิดด้วยหนาผาครับ
ปาด มันเบิดเลยอ่ะ
ครับ โอ้ยพี่น้องแบบไง
บ่ทันได้แก่เนาะบ่ทันได้ฮอดอันนี้ซ้ำ
โอ้
พู้นน่ะ
ยเห็ดอูดหลูดด้วยพี่น้อง
ขา
ดอกนี้ดอกม่วงครับ
ออกที่เดิม
โอ้ยคุณนะ
ที่บอก
คุณ
แสงมาทำไม
นี่ครับ ย้อนแสงเห็ด โคลูอยู่ ขายาวๆสำหรับพี่น้อง
ดอกม่วงๆเนาะ
นี่เนาะ พุ่น
นี่เหรอ เมไปโหลดบ่
หาดพี่น้อง โอ้ย คือสิโพดสิโพ
โอ้ยเบิ่งแบบงามแหม
งาม หางยาวๆงามๆครับเรียวๆ เกิดอยู่ในป่าไผ่นี่พี่น้องป่าไผ่
โอ้ย
สวยๆครับ อุ้ยพี่น้องปาดเป็นเงาเป็นเงาอยู่พุ่นนะ เฮ้ย พุ่นนะ
ยังเอาพุ่นเลย
ออกเป็นเงาพุ่นออกคอยพุ่นด้วยครับพุ่น เอาเก็บเก็บเก็บ
พุ่นข้างล่างพุ่น
เก็บ
เต็มเลย มันเทิงก่อนบ่ โอ้ยดอกแบบงาม
ออกเป็นเงาเป็นเงาเป็นกออยู่ครับ
<laughs> เหงาบ่เหงา นี่อยู่กันมากับเหงาโลด
นี่ครับ เอาไปเก็บเอาไป อ่านครับพี่น้อง
ก้อย
เอาไปก่อยแซ่บๆ นี่ครับ
เหี่ยว
เกิดอยู่นะเกิดในป่าไผ่ครับพี่น้องแปลกประหลาดคนนะครับผม นี่แหละพี่น้องครับ แบบพ่อหนึ่งกิมแก้ว เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้ต่อครับผมพี่น้องครับว่าจะออกไปหาหน่อไม้ต่อครับผม พ่อได้ หน่อไม้กับ เห็ดหนึ่งกิมแก้วใส่กันพี่น้องก็สิแซ่บครับผม